ก็เลยเกิดพระสูตรนะครับ ด้วยความจางคายดับไม่เหลือก็คือปัญญาวิมุตติเกิดขึ้น หลังจากที่เจโตวิมุตติเกิดขึ้นแล้ว เมื่อปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นนะครับ สังขารของสิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์ ก็ดับ นะครับเมื่อ สังขารของสัตว์ดับ นะครับ ก็คือ ตามมาด้วยวิญญาณของขันธ์ห้าก็ดับก็คือการสลัดคืนนะครับ สลัดคืน วิญญาณใหม่ที่จะเกิดขึ้น ที่ อรูปสัญญาหรือ อรูปสัญญาที่ห้าหรืออากาสานั่นเองนะครับ เมื่อวิญญาณดับนะครับ ก็ทำให้นามรูปดับนามรูปในที่นี้นามรูปของขันธ์ห้านะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปนะครับ ของขั้นตอน ในการ ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์นะครับ อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นไปตาม นิโรธ นะครับกฎการออกจากการ เวียนว่ายตายเกิด เมื่อนามรูปของขันธ์ห้าดับ นะครับโดยมีสัตว์นะครับ หรือวงเล็บสิ่งหนึ่งหรือสิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์นะครับสังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบนะครับ ว่า นามรูปดับก็ทำให้สลายตนะดับสลายตนะ ในที่นี้ก็คืออายตนะภายนอก นอกขันธ์ห้าดับ และอายตนะภายในของขันธ์ห้าดับก็จะเหลืออยู่สิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์นะครับช่วงนี้ก็จะไล่ไปจนกระทั่งถึงชาติชราและมรณะของขันธ์ห้าก็ดับ ก็คือ อ่า สิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์นะครับ ก็ จะสังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบว่า นะครับขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏขันธ์ห้าเสื่อมไม่ปรากฏขันธ์ห้าตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆเพราะช่วงนี้นะครับขันธ์ห้า อ่ากายของขันธ์ห้ายังไม่พังนะครับชีวิตของขันธ์ห้ายังไม่สิ้นความตายของห้ายังไม่มาถึงนะครับแต่เป็นช่วงที่ปฏิบัติธรรมภาวนา นะครับ อานาปานสติและพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิ นะครับถึงจุดสิ้นสุดลมหายใจถึงจุดสิ้นสุด ดวงจิตที่เกาะลมหายใจสุดท้ายนะครับที่ทำให้ ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปนะครับ ก็ สิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์นะครับสังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบนะครับ ว่า กายของขันธ์ห้า หรือขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏ ขันธ์ห้าเสื่อมไม่ปรากฏขันธ์ห้าตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆนี่คือ step แรกนะครับ หลังจาก นั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ อันนี้คือเจโต วิมุตตินะครับที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นก็ปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นมาก็คือมาเริ่มต้นใหม่ก็คือ สิ่งหนึ่ง มีความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชาทำให้สังขารดับ step ที่สอง นะครับ สัตว์วงเล็บ สิ่งหนึ่งหรือสิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏนะครับตั้งอยู่หรือดำรงอยู่และไม่ปรากฏการอื่นนะครับ นี่คือ step ที่สอง ก็คือ สิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์เกิดไม่ปรากฏ นะครับ ก็คือ ไม่มี ไม่มี ไม่มีสังขารของสิ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะมีความจางคายดับเหลือ ทำให้สังขารของสิ่งหนึ่งดับนะครับ ก็คือ ไอ้สังขารที่มาติดกับ ติดแล้วคล้องแล้วกับขันธ์ห้าเนี่ยนะครับดับ ก็ทำให้เกิดไม่ปรากฏ คือไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีอายตนะภายใน ของสิ่งหนึ่ง เมื่อไม่มีอายตนะภายในของสิ่งหนึ่งก็ไม่มีอายตนะภายนอก ก็คือสิ่งหนึ่งเกิดไม่ปรากฏ นะครับสิ่งหนึ่งเสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อเกิดไม่มีเสื่อมก็ไม่มีนะครับแต่ตั้งอยู่และดำรงอยู่ นะครับเพราะรู้เพราะว่าตอนนี้กายของขันธ์ห้ายังไม่พังชีวิตของขันธ์ห้ายังไม่สิ้นความตายของขันธ์ห้ายังไม่มาถึงนะครับ ที่มาติดแล้วเนี่ย นะครับติดแล้วแต่ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปโดยกรรมวิธี ในการ ปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติหรือมรรคที่มีองค์แปดข้อที่เจ็ดแล้วพัฒนาขึ้นเป็นข้อที่แปดสัมมาสมาธิ นะครับอันนี้คือวิธีฝึก ให้ขันธ์ห้า ดับและแยกตัวออกไป นะครับก็คือหลังจากนั้นแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่ง ก็ ดำรงอยู่ตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆคือสิ่งหนึ่งเกิดไม่ปรากฏสิ่งหนึ่งเสื่อมไม่ปรากฏสิ่งหนึ่งตั้งอยู่หรือดำรงอยู่และสิ่งหนึ่งก็ ไม่ปรากฏการอื่นๆนี่คือขั้นตอนที่สองหรือ step ที่สองนะครับอันนี้ก็คือโพชสันคะ ก็คือสลัดคืน สิ่งหนึ่งสลัดคืน นะครับวิญญาณใหม่ที่จะเกิดขึ้น นะครับอันนี้ก็คือ อ่า ขั้นตอน step ที่สองหลังจากที่ step ที่หนึ่งเจโตวิมุตติเกิดขึ้น จากขันธ์ห้าขันธ์ห้า สิ่งหนึ่งสังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบว่าขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏขันธ์ห้าเสื่อมไม่ปรากฏขันธ์ห้าตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นที่คือ step แรก step ที่สอง step แรก นะครับก็คือเจโตวิมุตติเกิดขึ้นที่ ขันธ์ห้า step ที่สองนะครับ ปัญญาวิมุตติเกิดขึ้น ด้วยความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชาทำให้สังขารดับ ก็คือปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นเมื่อปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งวงเล็บสัตว์ก็เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่ และ ไม่ปรากฏการอื่นๆอันนี้ก็คือเรามาวิจยะสัมโพชฌงค์วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมใน เรื่องโพชฌงค์เจ็ดหรือขั้นตอน ในการออกจากสังสารวัฏนะครับก็จะมีตามที่กล่าว มานี้นะครับ ก็ หลังจากนั้นเมื่อพวกท่านได้วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรม แล้วเนี่ย ท่านก็จะต้องปฏิบัติ มรรคที่มีองค์แปดก็คือข้อที่เจ็ดสัมมาสติและพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิตามขั้นตอนที่เราสอดส่องเฟ้นหาธรรมในการออกจากสังสารวัฏสังสารวัฏตามที่กล่าวมานี้นะครับ